สวัสดีครับ ผมนายปฐมพงศ์ สุวรรณสุข รหัสหนึ่งสามหนึ่งสี่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาโทรคมนาคมเทียบโอน วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรแกรมการคำนวณพื้นฐานครับ เป็นเครื่องคิดเลขแบบ ห้า ฟังก์ชันครับ คือบวกลบคูณหารยกกำลังครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เหมือนเดิมครับ พิมพ์ sharp include ครับ ขั้นตอนแรกเลยครับ พิมพ์ sharp include ตรงนี้ครับ stdio จุด h แล้วก็ sharp include conio จุด h แล้วก็มีเพิ่มตรงนี้นะครับ ที่แปลกแปลกตานะก็คือ math ตรงนี้คือการคำนวณครับ แล้วก็ main นะครับ แล้วก็ แล้วก็วงเล็บเปิดครับ float float ก็คือตัวแปรที่สามารถคำนวณเลขจุดทศนิยมได้ครับ ผมจะกำหนด number หนึ่ง number สอง แล้วก็ result แล้วต่อมาครับ int int คือเป็นคำสั่งจำนวนจริงครับ เช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ไอ้พวกนี้ครับ ผมจะกำหนด int คือ ch ครับ แล้วต่อมาเลยครับ printf ครับ คือบอกให้ผู้ใช้รู้ครับว่าต้องการจะทำอะไรครับ คือให้ผู้ใช้เลือกครับ เลือกช้อยครับ คือหนึ่งถึงห้าครับ เมื่อผู้ใช้เลือกได้แล้วก็มาบรรทัดต่อต่อไปครับ เลือกช้อยหนึ่งถึงห้าตรงนี้ครับ เมื่อผู้ใช้เลือกแล้วก็มาบรรทัดนี้ครับ คือ printf ตรงนี้ครับ คือให้ผู้ใช้เลือก คือผู้ใช้เลือก number ตรงนี้ได้แล้วก็มา ต่อมาจะบรรทัดนี้ก็คือมามาใส่ตรงนี้ครับ คือเช่นผู้ใช้เลือกเลขสี่ก็ มันจะมาปรากฏตรงนี้ครับพิมพ์เลขสี่ต่อมาครับ scanf คือเอาค่าของ int มาใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ d ครับ แล้วก็ ampersand ch เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ch มาต่อมาครับ switch switch ตรงนี้ครับ คือเหมือนคำสั่ง if ครับ แล้วก็ปีกาเปิด case case หนึ่งเลขหนึ่งเนี่ยครับ ที่มามาจาก int ครับนี่นะครับเลขหนึ่งแล้วก็พิมพ์มาบรรทัดต่อไปนะครับ printf คือให้เราพิมพ์ว่าต้องการใส่เลขไหน แล้วก็มาเก็บข้อมูลลงไว้ใน scanf ตรงนี้ครับ scanf แล้วต่อมาครับ printf please enter number สอง ก็คือให้เราพิมพ์ว่าต้องการใส่เลขไหน แล้วก็มันจะมาเก็บค่าไว้ใน scanf number สอง แล้วก็ result คือตัวแปรคือทำการเอา number หนึ่ง number สอง มาบวกกัน แล้วก็มาเก็บข้อมูลไว้ใน result แล้วก็แสดงผลครับ printf คือ number หนึ่งบวก number สองนี่ครับ มันจะแสดงผลตรงนี้ครับนะครับนี้ แล้วก็ลงท้ายด้วย result ครับ <coughs> ก็ break break ตรงนี้นะครับ คือเมื่อทำคำสั่งหนึ่งเสร็จ มันจะหยุดการทำงานทันทีครับ ต่อมาครับมาดูเคสสอง printf please enter number หนึ่งคือให้เราใส่ต้องคือให้ผู้ใช้ครับ ใส่ต้องการต้องการใส่ number ไหนก็พิมพ์ไปเลยครับ แล้วก็มันจะมาเก็บค่าใน scanf number หนึ่งครับแล้วก็ต่อมาก็เหมือนกันครับ ให้ผู้ใช้พิมพ์ค่าต้องการครับ แล้วก็มันจะมาเก็บค่า number สองไว้ไว้ไว้ใน scanf ครับ ก็ result ครับ เหมือนเดิมครับ คือจะทำการเอาเนี่ยครับ number หนึ่งลบ number สองแล้วก็ printf บรรทัดเนี้ยมันจะแสดงผล คือเอา number หนึ่งบวก number สองแล้วตามด้วย result ครับ เคสสาม printf please enter number หนึ่งก็คือพิมพ์เลขอะไรก็ได้ครับ number หนึ่งมันจะมาเก็บค่าใน scanf number หนึ่งตรงเนี้ยตรงเนี้ยครับตรงเนี้ยแล้วต่อมา printf please enter number สองพิมพ์อะไรก็ได้ครับ มันจะเก็บค่าไว้ใน scanf number สองตรงนี้ครับครับเนี้ยแล้วก็ต่อมา result คือ number หนึ่งคูณ number สองมันจะเก็บค่าไว้ใน result ครับ แล้วก็ต่อมาแสดงผล number หนึ่งคูณ number สองครับ แล้วก็ตามด้วย result เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับคือจุดทศนิยมนะครับ ตรงนี้จุดศูนย์ f ตรงนี้ครับคือทศนิยม ต่อมาครับ เคสสี่ เคสสี่คือ printf please enter number หนึ่งคือก็ให้ผู้ใช้ใส่อะไรก็ได้ครับ เลขอะไรก็ได้ แล้วก็มันจะเก็บค่าไว้ใน scanf ตรงนี้ครับ number หนึ่ง printf please enter number สองก็คือให้ผู้ใช้ใส่ค่าเหมือนเดิมครับ ไม่ใช่เหมือนเดิมสิครับให้ผู้ใช้ใส่ค่าอะไรก็ได้ครับ แล้วก็มันจะเก็บค่าไว้ใน scanf ตรงนี้ครับ number สองต่อมา result ครับ ก็คือตัวแปรครับทำการเอา number หนึ่งหาร number สองแล้วก็เก็บไว้ใน result มันก็จะแสดงผลตรงนี้ครับ number หนึ่งหาร number สอง แล้วก็ตามด้วย result ดูดีๆครับตรงนี้จุด สาม f ก็คือเลขทศนิยมนะครับ ตัวนี้คือจุดศูนย์ จุดสามจุดสามตำแหน่งครับ เคสห้า print f please enter number ก็คือใส่เลขอะไรก็ได้ครับ แล้วก็มันจะเก็บค่าไว้ใน number หนึ่งนี่ครับ แล้วก็ print f please enter square square นี่ก็คือ เป็นเลขยกกำลังนะครับนะครับ แล้วก็สแกนแล้วก็ต่อมา scan f คือเก็บค่าไว้ใน number สอง แล้วก็ print f ตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะคำนวณเอา number หนึ่ง number สองนะครับ มันมันมันจะคำนวณ มันจะแสดงผลและคำนวณเลยครับ ก็ตามด้วย result ครับ แล้วก็ break ครับ เหมือนเหมือนทุกอันเหมือนทุกเคสครับ แล้วก็มาดูบรรทัดนี้ครับ print f please choice only หนึ่งถึงห้าก็คือถ้าผู้ใช้นะครับ ไม่ได้เลือก ไม่ได้เลือกหนึ่งถึงห้าครับ ไม่ได้เลือกเนี่ยครับ choice หนึ่งถึงห้าตรงเนี้ยครับ มันก็จะแสดงผลตรงนี้ครับ คือให้เลือก choice หนึ่งถึงห้าเท่านั้นครับ แล้วก็ปิดกับปิด sch แล้วก็ปิดกับปิดครับ ครับ งั้นเราก็มาลองรันโปรแกรมดูนะครับ เนี่ยครับ เลือก number ไหนดีครับ เอาเป็นคูณดีกว่านะครับ number สามพิมพ์เลยครับ แล้วก็เอาอะไรดีอ่ะ เอาห้าคูณกับสองก็ได้สิบครับ นี่ครับ ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ